สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ น้องๆเคยไหมคะ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพอไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าทำได้ พอไปปรึกษาพ่อแม่ พ่อแม่ก็บอกว่าทำไม่ได้ พอปรึกษาปู่ย่าตายายเขาบอกว่าไม่รู้อีก เราก็จะรู้สึกว่าสับสนใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าฉันสับสนไปหมดแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดว่า I'm confused. I'm confused แปลว่าฉันสับสนไปหมดแล้ว หรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆเลย ฉันงงไปหมดแล้วนั่นเองค่ะ หรือถ้าจะบอกว่ามันสับสนจริงๆ ก็จะต้องพูดว่า It's really confusing. It's really confusing แปลว่ามันสับสนจริงๆ นั่นเองค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าไม่รู้จะปรึกษาใครดี หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะเชื่อฟังใครใช่ไหมคะ ถ้าเราจะบอกว่าไม่รู้จะพูดคุยกับใคร หรือจะปรึกษาใครก็จะต้องพูดว่า I don't know who I should talk to. I don't know who I should talk to ซึ่งแปลว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะคุยกับใครดีนั่นเองค่ะ หรือถ้าจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะเชื่อฟังใครดี ก็จะต้องพูดว่า I don't know who I should listen to. I don't know who I should listen to ซึ่งแปลว่าฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะเชื่อฟังใครดีนั่นเองค่ะ และตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วนะคะ I'm confused แปลว่าฉันสับสนไปหมดแล้ว It's really confusing มันสับสนจริงๆค่ะ หรือถ้าจะบอกว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดคุยกับใคร ก็จะต้องพูดว่า I don't know who I should talk to และถ้าเป็นเชื่อฟังนะคะ I don't know who I should listen to ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองฝึกพูดดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ